โอเคฟรีในฟรีลงมาเรียบร้อยนะครับ ไหลกันไปยาวๆไหลกันไปยาวๆนะ อ่ะโอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้กลับมาเจอกับบังเช่นเคยนะวันนี้อยู่ในเกม PG สาวถ้ำนะครับก่อนอื่นก่อนที่เข้ารับชมรับฟังช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บังก่อนเลยนะครับ วันนี้บังเริ่มต้นมากับทุน500นะสำหรับใครที่ทุนน้อยก็สามารถตามกันมาได้นะครับวันนี้บังเล่นตามช่วงเวลานะช่วงเวลาแนะนำเกมนี้นะครับ ขอให้เปิดไปที่ bet 10ก่อนเลยแล้วกันไป10หมุน10ทีนะถ้าดีค่อยขยับ bet นะครับ สำหรับคนที่อยากได้ตารางกลุ่ม VP ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เกมด้วยกันที่ด้วยกันลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเค scatter มา3ตัวอย่างนี้น่าจะได้นะ น่าจะมีลุ้นอยู่นะปั๊บเข้าไปปั๊บเข้าไปโป๊ะเข้าไปโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับ scatter 4ตัวเข้าฟรีเรียบร้อยนะครับ10หมุน10ทีมีการันตีเข้าฟรีด้วยนะครับโอ้โหสวยงามนะติดตามช่วงเวลานะ ไป โอ้โหแล้วนิ่ง นิ่ง โอเคหน้าฟ้ามาก่อนครับหน้าเขียวมาต่อ ได้มา87นะฮะ หน้าเขียวมาต่อ192 10มาไหมช่อง3ไม่มาเวลาครับมีวายแตกช่อง3นะฮะ เรียบร้อย266โอ้โหแล้วเต็มกระดานดอกนี้1,100นะครับ มา โอ้โหก้อนใหญ่ก้อนโตดอกแรกของวันนะได้มา 1,778 นะครับ หาเลย6หมุน โอเค ตอนนี้คูณอยู่ที่20นะครับ มา ก้อนใหญ่ก้อนโตจัดกันมาอีกแล้วนะดอกนี้นะ ดอกนี้นะได้มา254นะครับ เลย4หมุนทุกคน โอ้โหแล้วนิ่งเลยไง หลังๆไม่ค่อยเข้านะฮะ โอเคตัว A มาอยู่ตัว K ได้ไหมช่อง2ไม่ได้ครับ มี Y อยู่นะมี Y ไม่ได้ใช้นะโอเค เอาฟรีของเรารอบนี้ได้มา220เอ้ย2,281นะฮะ อ่ะ สำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บังด้วยนะอยากให้บังรีวิวเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือไม่ได้ดีเราอยากให้บังลองนะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะ มาน้ำม่วงมาแบบนี้สวยๆงามๆนะ นางฟ้ามาต่อ มี10อย่างนี้ได้ใช้ โอ้โหแล้วคำนวณดีนะไหลปุยหลุยไปตัวเจได้ไหมเพื่อน ตัวเจไว้แตกนะ น่าจะได้ใช้อย่างนี้ น่าจะได้ใช้โอ้โหเรียบร้อยจัดตามคำขอทุกตอกนะฮะ ก้อนใหญ่ก้อนโตข้างนอกนะฮะโอ้โหแบบไม่ได้เข้าฟรีนะได้มา 2,178 นะครับ โอ้โหได้เยอะเข้าฟรีหรือเปล่าเนี่ย อ่ะปิด10รู้สึกว่ามาดีสุดๆไปเลยนะโอ้โหแล้ววายมาแบบนี้น้ำม่วงได้ไหม น้ำม่วงมาตามสั่งนะฮะ เปลี่ยนเป็นหน้าเขียวหน้าเขียวมาวายแตกขอจอฟ้าช่องแรก โอ้โหเต็มกระดานดอกนี้ 1,800 นะครับ มาต่อแล้วเบ็ด10โอ้โหเบ็ด10ตอนนี้กำไรอยู่ที่ 7,000 แล้วนะ เบ็ดเดียวเท่านั้นโอ้โหเบ็ด10อยู่กันยาวๆไปเลยแบบนี้ ได้มา 2,152 นะครับ โบไปโอเคไม่มานะครับ อ่ะอีกสักไม้ไปทุกคน เบ็ด20นะ อีก10ทีรอบที่ขอโทโบ เบอร์ scatter มา2 BY มาต่อ สำหรับคนที่อยากได้ตารางกลุ่ม VP สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับเกมด้วยกันที่ด้วยกันลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ โอเคแล้ว free spin เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ bet 20นะ มาลุ้นกันว่าจะ มาดีเหมือน bet 10หรือเปล่านะครับ ไปเต็มกระดานไปก่อน เกมนี้นะคำนวณ1ครั้งเพิ่มตัวคูณทีละ2นะในฟรีนะครับ หน้าทองมาได้ไหมและเรียบร้อยมาตามสั่ง600ดอกนี้ หน้าแดงมีไหมเพื่อน โอเคไม่มาไม่เป็นไรครับดอกนี้ได้มา 1,300 นะครับ เลข8หมุนครับคูณ14เฮ้ยวันนี้สาวทำก็คำนวณดีนะทุกคนนะมาดีเลยนะครับเล่นตามช่วงเวลานะฮะ สำหรับคนที่กำลังมองหาเว็บที่เล่นนะบางก็แนะนำเลยนะฝากถอนมีขั้นต่ำไม่ต้องทำเทิร์นนะครับที่สำคัญเล่นได้ถอนได้แน่นอนเกมเดียวกันที่เดียวกันลิงก์ใต้คลิปได้เลย และ scatter จะฟรีในฟรีหรือเปล่าเพื่อน มาหรือเปล่า โอเคโอ้โหไม่มานะ มา168เลข2หมุน มาดิเพื่อนดอกสุดท้ายสวยๆดิ โอเคยังได้ลุ้นต่อ ต้องมาแล้วล่ะเพื่อน โอเคฟรีในฟรีลงไปเรียบร้อยนะครับ ไหลกันไปยาวๆไหลกันไปยาวๆนะ ได้มา 1,100 เฮ้ย 1,274 นะครับ ได้เพิ่มมาอีก10บนรู้เรื่องดอกนี้ โอเคตอนนี้กำไรถึงเป้าที่เราตั้งไว้แล้วนะได้มา 10,000 นะครับ เริ่มต้นกับทุน500เท่านั้นนะทุกคนนะ เล่นตามช่วงเวลาก็ดีอย่างนี้นะทุกคนนะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะ โบ๊ะเข้าไป เหลืออีก5หมุนโอ้โหแล้วได้มา10หมุนฟรีนี่ไม่เข้าเลยเพื่อน <laughs> ไม่มาเลยนะ โอเค ไหลไปอาจจะไหลไปนะ คูณ28ได้ใช้หรือเปล่าเพื่อน โอเคมาอยู่ โอเคป่ะ โอ้โหโอเคไม่มานะครับ ได้มา732นะฮะ เอารอบสุดท้าย รอบสุดท้ายไม่มานะครับ โอเค free spin รอบนี้ฟรีในฟรีนะครับได้มา 4,262 นะครับ หมุนไปประมาณ20รอบนะ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้บังก็น่าจะพอใจกันแล้วนะตอนนี้ได้กำไรไปที่ 11,000 นะ เริ่มต้นกับทุน500เท่านั้น สำหรับคนที่อยากได้ตารางกลุ่ม VP ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือมีเทคนิคอะไรอยากให้บังลองนะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บังด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ